กชเบล สรันรัตน์เผือกพิพัฒน์ First Runner Up Miss Grand International 2025
อ่ะเบลเป็นไงบ้างกับผลงานของเรา
อ่ะตอนนี้ หายเหนื่อยไหม เราสู้สิ
ต้องบอกว่า สนุกมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ พยายามสะกดจิตตัวเองว่าวันนี้คือหนึ่งอีเวนต์แล้วก็เป็นหนึ่งงานที่ออกมาเสิร์ฟความ entertain แล้วก็ความสุขให้กับคนดูทั้งโลก นะคะ แต่ก็โกหกตัวเองไม่ได้ค่ะว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แล้วก็ กดดันนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้มันคือวันสุดท้ายแล้วสำหรับการประกวดนะคะ พยายามมีสติมากที่สุดค่ะ แล้วก็ อยู่กับตัวเองเยอะๆค่ะสำหรับในเรื่องของการตอบคำถามที่เชื่อค่ะ เชื่อว่าคนไทยหลายคนน่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอเบล speech คือตอนที่เบลเข้า top 20 ก็คือแบบ เข้าแล้ว ดีใจมากสำหรับ โอกาสที่ทีมงานแล้วก็บอส แล้วก็คนไทยทุกคนมองเห็นนะคะจนทำให้เบลเข้ารอบ top 20 จนได้รับรางวัล Best Swimsuit ด้วยอันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็รางวัลชุดประจำชาติด้วย เป็นไปอย่างที่คิดอันนี้คือแบบกำไรมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจสุด ๆ เลยค่ะ จนมาถึงรอบ 10 คนแล้วก็รอบ 5 คนคือทุกอย่างมันเกินฝันค่ะ
เบลคิดว่าถามตัวเราว่าอะไรยากที่สุด วันเนี้ยรอบวันเนี้ยอะไรยากที่สุดของเบลเลย
ยากที่สุดของหนู คือการได้ใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
มันยาก เราอยากขยายความเพิ่มไหมว่าความยากของหนูเนี่ยมันท่วมท้นยังไงบ้างความรู้สึกเนี้ย
ตั้งแต่ตื่นมาก็ น้ำตาลื้นแบบแทบจะทั้งวันนะคะ เพราะว่า เราอยากให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจ ที่ตัวแทนพาสายสะพายมาได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ ภูมิใจในตัวเองค่ะ อยากขอบคุณตัวเองเยอะๆ ที่เชื่อมั่น ในความพยายามในความดีแล้วก็ เชื่อว่าวันหนึ่ง กาลเวลาจะพิสูจน์ในผลของความพยายามที่เราตั้งใจทำมาทั้งหมดค่ะ แล้ววันนี้เบลก็อยากขอบคุณคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ ที่ respect แล้วก็เชื่อมั่น แล้วก็พิมพ์ชมกชเบลเยอะมากๆ ขอบคุณนะคะ ชาวแฟนนางงาม ชาวเน็ตทุกๆคนเลย ที่ทำ recap กชเบลขอบคุณจริง ๆ ค่ะ จริง ๆ แล้วที่สุดของหนูเนี่ยคือการสร้างตำนานค่ะ หนูต้องการมาเพื่อสร้างตำนาน สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ วันนี้หนูเป็นที่หนึ่งในใจทุกคนแล้ว หนูก็คือรู้สึกภูมิใจมากๆแล้วจริงๆค่ะ ได้เสิร์ฟตำนานสำหรับรอบชุดว่ายน้ำที่เราได้ best swimsuit มานี่คือแบบแสดงว่า คนไทยมีลีลาในรอบชุดว่ายน้ำที่ดีที่สุด ใช่ไหมคะและชุดประจำชาติแสดงว่าเราแสดงถึง
ใช่ เออ
เรายอดเยี่ยม ยังไม่พอยังพาสายสะพายไทยแลนด์มาถึงรองอันดับ1นี่คือความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะมันก็เลยน้ำตาคลอแบบแทบจะทุก moment วันนี้ไม่อยากกอดใครเลยเพราะว่าจะร้องจะร้องจะร้องตลอดเวลา
ระหว่างทางมีท้อบ้างไหม
โอ้กล้าสาบานเลยว่าไม่มีค่ะ มีวันเดียวที่ท้อคือก่อนเข้ากอง
ก่อนเข้ากอง
ส่วนของกองเพราะอะไรลูก
กลัวเหนื่อย <laughs> เพราะว่าตอนแกรนด์ไทยแลนด์ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากแต่ก็คือสู้มากเพราะว่ามันมีทั้ง ความ อดทนที่ต้องใช้สูงมากๆจริงๆค่ะกับการที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะแต่ว่าอย่างแกรนด์อินเตอร์เนี่ยค่ะเรากลัวว่า จะเอา energy จากไหนมาแบบเสริมเพื่อนๆแต่พอเข้ามาปุ๊บโอ้ผิดคาด คือทุกคน happy กับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจากธรรมชาติอะค่ะที่เราเป็นค่ะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยเพื่อนกลับมองว่าหนู energy เยอะมากซึ่งอันนี้คือปกติสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความพยายามของเบลครั้งเนี้ยมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก แบบที่แบบเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราทราบไหมว่ามี impact กับคนเลยความพยายามของเรา
พอเห็นมาบ้างค่ะสำหรับใน โลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณอีกครั้ง ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลยนอกจากคำว่าขอบคุณ ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมอยากจะทำให้โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เบลเชื่อว่าสิ่งเล็กๆตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ทำให้เด็กไทยหรือว่าคนไทยกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้นแล้วก็ เคารพแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่จมปลักอยู่กับความผิดหวังหรือว่าคำดูถูกของคน ยังไงเราก็เจริญก้าวหน้าแล้วเราก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่เห็นเบลเป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ มีโอกาสคุยกับพี่ณวัฒน์หรือยัง ป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
ตอนรับมงเนี่ย อันนี้พูดได้ไหมนะ
เราก็ดูก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวตัดออก
<laughs> บอสเดินขึ้นมาแล้วบอสเช็คหน้าหนูก่อนเลย
อ่า
หนูก็แบบคือเราอะดีใจมากมากๆแล้วจริงๆค่ะเพราะว่าก่อนอื่นคือเอมม่าก็คือ you deserve it อะ เราดีใจมากๆที่เพื่อนเราได้คราวนี้พอบอสเดินขึ้นมาบอสหันมามองหน้า โอเคไหม
โอ้ย
ภูมิใจไหม
เออ
พอเนอะ
อ่า
เดี๋ยวหนักเกินไป ทำงานในประเทศนี่แหละว้า คือเราฟังแล้วเรารู้สึก ใจชื้นก็ยิ่งรู้สึก โอ้บอสน่ารักจังเลย ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนเบลเชื่อว่าบอสเขา มองไว้ขาดอยู่แล้วค่ะนะคะแล้วก็เหมาะสม
ต้องยอมรับตรงๆว่าเอมม่าก็ไม่ค้านสายตาแหละสมมงแต่เราอะ
ค่ะ
คงจับมืออีกนิดเดียวก็มงแล้วอะความรู้สึกมันยังไงคะลูกตอนนั้นนะมันวูบไหม อีกนิดเดียวเองมงอยู่ตรงหน้าละ
พูดตรงๆว่าตอนแรก แทบไม่ได้คาดหวังแต่วินาทีที่จับมืออยู่อะแอบมีคิดค่ะคิดเหมือนกันว่า จริงไหมจริงไหมจริงไหม12 ปีที่รอคอยปีนี้ มันจะเป็นมงแรกของไทยเรากำลังจะแบบสร้างตำนานประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย กับมงกุฎมงแรก ไม่อยากให้มงกุฎเราออกนอกประเทศนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมา ว่าเป็นฟิลิปปินส์เราก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากๆเพราะสุดท้ายแล้วมงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าคนมงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เดี๋ยวเบลก็จะเบลไปแทน
โอ้ เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จ้องเคมเหรอ
<laughs> แต่ก็รู้สึกว่าโอ๊ยทุกอย่าง ชะตาฟ้าลิขิตไปแล้วค่ะทั้งหมดแล้วก็ เบลมองว่าเอมม่าก็ไม่มีอะไรที่ต้องค้านสายตาเหมือนกันค่ะสำหรับในรอบการตอบคำถามหรือว่าแฟนคลับ แล้วก็ผลงานต่างๆที่ผ่านมาตลอดการเก็บตัวเบลเชื่อว่าก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอมม่าก็เหมาะสมมากๆค่ะ
พรุ่งนี้วันเกิดคุณแม่ เราคิดว่านี่เป็นของขวัญพิเศษที่สุดไหมที่เราจะมอบให้คุณแม่ไหม
คิดค่ะ คิดก่อนเข้ากองแล้วว่าโอ้วัน final ก่อนวันเกิดคุณแม่เลย1 วัน ก็อยาก ได้มงกุฎสักหนึ่งอันไปให้แม่ แล้ววันนี้ก็ได้
มีน้องๆในด้อมเบลบอกว่า
ตะกี้มีช็อตที่แบบว่า เอามือใส่มือแม่เลย เป็นไงบ้าง moment ตรงนั้น
จริงๆแล้วแม่ก็เป็นที่สุดของหนูอะค่ะในทุกๆเรื่องนะคะวันนี้ก็ดีใจมากที่แม่มาเชียร์ เราก็รู้สึกว่า พรุ่งนี้วันเกิดแม่เราอาจจะไม่ได้ไปเจอแม่หรือว่า เลี้ยงวันเกิดกับแม่เพราะว่าเราอาจจะต้องทำงานเลยนะคะ ก็เลยอยากให้มงกุฎนี้เป็นของขวัญกับแม่ค่ะคือทำเพื่อแม่ด้วย ค่ะ
มองภาพตัวเองไว้ยังไงบ้าง รองอันดับ1มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล2025หลังจากนี้กชเบลจะเป็นยังไง
ดังปังเปี้ยงค่ะ ใช่
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเคมีเอมม่ากดเบล
<laughs> โอ้ อันนี้ก็รอให้ผู้ใหญ่เสิร์ฟแล้วกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เห็นความน่ารักของเอมม่าเบล นะคะเราก็เป็น partner แล้วก็ทำงานด้วยกันนะคะเดี๋ยวก็รอดูว่าจะมีผลงานอะไร ต่อไปในอนาคตค่ะขอบคุณแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะคะที่น่ารักแล้วก็ support คนไทย support กชเบลเหมือนกันขอบคุณที่เอ็นดูมันก็เหมือนทำให้ partner ของศิลปินกับไทยแลนด์เราก็ยังคงแบบแน่นแฟ้นแล้วก็รักกันไปเรื่อยๆน่ารัก
ขออนุญาตถาม
เบลถามนิดนึงเหมือนก่อนหน้านี้ตอนแรกที่เราได้มาตั้งใจประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนาะเราเคยพูดกับพี่วัดไว้ว่าเราจะเป็นอิงฟ้าสองให้ได้
ค่ะ
แล้ววันนี้ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับพี่อิงฟ้า
ตำแหน่งเดียวกัน
เราอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆนางงามในวันนั้นที่เราได้พูดออกไปกับพี่ณวัฒน์ต่อหน้าแฟนนางงามด้วย
เหมือนรักษาคำพูดทำได้จริง
ไม่กล้าเทียบว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นให้ได้เหมือนพี่ฟ้านะคะ แต่แค่รู้สึกว่าพี่ฟ้าคือคนเดียวที่พาสายสะพายไทยแลนด์เราไปได้ไกลที่สุดและมีโอกาสถึงมงมากที่สุดเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้าง เราอยากจะทำให้ได้เหมือนพี่ฟ้า มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเรา แต่ว่านี่คือความสำเร็จของคนในประเทศค่ะ แล้วก็ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะดีเท่าพี่ฟ้าไหมหรือจะเก่งเท่าพี่ฟ้าไหม ดีในแบบของเราเก่งในแบบของเรานี่แหละค่ะ เพื่อที่ว่าเราอยากจะเข้ามาทำงานในองค์กร แล้วก็ช่วยแบ่งเบางานจากพี่ฟ้า อันนี้พูดจริงๆจากใจเพราะว่าบางงานแบบพี่ฟ้ารับไม่ไหวแล้วเราก็รู้สึกว่าแบ่งมาให้กชเบลก็ได้นะคะ <laughs> ตรงนี้แล้วก็จะได้ช่วยบอสหาเงินค่ะ
นางงามบางคนก็จะแบบมีบนบานศาลกล่าวบ้างเป็นกำลังใจ
เบลบนหรือยัง
บนไหมลูกครั้งเนี้ยบ
บน
นที่ไหนคะ
ตำหนักหมื่นมนตราค่ะ ก็บนไว้ ของมีเบลค่ะ ที่ เป็นคุณครูส่วนตัวของหนู ค่ะ
หลังไม่เนาะ
หลังไมค์
หนูบนว่ายังไงให้ได้ตำแหน่งไหนหรือว่ายังไง
<laughs> คือจังหวะนั้นน่ะมีเปิดไพ่ให้หนูดูค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะขอเปิดไพ่แล้วมีก็เปิดมาเป็น ถ้วยทองกับถ้วยเงิน ใช่ค่ะ เราก็แอบช็อกตกใจว่า
ยังไงนะ
เอ๊ะ อะไรก็ได้แก้บนด้วย
อ้าว
ราม
ต้องรำเหรอ
ค่ะ
นี่คือเตรียมไปรำ หลังจากนี้มี plan หรือยัง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตหาวันเพื่อไปแก้บนด้วยค่ะ ก็แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ฮ่องกงค่ะ ยังไม่ได้แก้เลย ตอนที่บนว่าขอได้เป็น Miss Grand Thailand ค่ะ
ยังไม่ได้ไปแก้ด้วย
ก็รวบตึง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะ
รวบตึงรวบตึงแก้ระบบ
ไปด้วยเนาะโอเค เราไปแก้พร้อมกัน หนูไปแก้แม่ไปขอโอเค
เออ
แต่เบลจ่ายค่าตั๋วนะ
ฮ่องกงอะ เออไปแค่เมืองทองก่อน เอาแค่ในประเทศก่อน
เออ
นะคะเมื่อเช้าก็มีไปไหว้มาค่ะ ก็ พระพรหมหน้าตึกบาโวนี่แหละค่ะ แล้วก็ เจ้าที่เจ้าทาง ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากพูดอะไรกับกชเบลคนเก่งบ้างคนเก่งคนเนี้ยอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
อุ้ย
กรีดเลยกรีดกรีด
อ้าย เก่งมาก
เออ
ผู้หญิงอะไรทำไมเก่งขนาดนี้
ชีเลิศ
จากที่แบบคนไทย แบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเชียร์บ้างไม่เชียร์บ้างหมดหวังมั่งเตี้ยมั่งดำมั่งไม่สวยมั่งหน้าแข็งหน้าเป๊ะจมูกเป็นแท่ง ทุกอย่าง everything จริงกับเบล แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ากชเบลไม่เคยโกรธเลย วันนี้ต้องยืนปรบมือให้กับกชเบลนะ ที่เป็นคนที่โลกสวยแล้วก็มองโลกในแง่ดี พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเขาโดยการพิสูจน์โดยการกระทำให้เขาเห็น ขอบคุณจริงๆที่กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง เป็นเด็กที่น่ารักมีกาลเทศะแล้วก็เป็นคนดีมากหนูเก่งมากกชเบล
ฉันต้องหากชเบลไหน
กชเบล
กชเบล
ภูมิใจในตัวหนูมากเลยลูก
กอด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 เออกอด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 
ภูมิใจเด็กคนนี้เติบโตมาอย่างดีเลย ใช่ แล้วก็มีพี่ๆสื่อที่น่ารักด้วย ขอบคุณมากๆ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากลูก
ขอบคุณค่ะคุณเบ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ล
อินเสิร์ต